ปกติแล้วพวกผมจะไม่ค่อยพูดบนเวทีขึ้นไปถึงแล้วจะสวัสดีครับพูดแต่
เออ
smallroom แล้วก็ซัดซัดซัดแล้วก็ก่อนจะจบว่าขอบคุณนะครับขอบคุณงานอะไรเงี้ย
อืม
แต่เพิ่งมารู้ตัวกันช่วงหลังๆว่าคุยกับไอ้ลูกบนเวทีบางทีก็หันลงไปคุยกับคนดูเลยอย่างเงี้ยเอาก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่าก็ทำได้นี่หว่าแต่เมื่อก่อนรู้สึกแบบไม่อยากทำไม่กล้าทำเขิน
อืม อ๋อเขิน
อะไรเงี้ยเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยกล้าพูดกับคนหมู่มากเลยเมื่อก่อนขึ้นไปบนเวทีแล้วแบบมองไปข้างหน้ามันจะเกร็งมากเลยแบบ
อืม
ใช่คนเยอะว่ะ
<laughs> เออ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 
ตื่นเต้นว่ะเพราะว่าเราแบบอยู่ข้างหลังเราเล่นกีตาร์อย่างเดียว
อืม
กว่าเราจะกล้าพูดก็ใช้เวลานานมากแหละ
อืม
วงอื่นโอ้โหขึ้นโชว์มาทุกอย่างดีมากพูดคุยกับคนดูก่อนเข้าเพลงพูดบิวอะไรเงี้ยวงผมแม่งแบบศูนย์เลยอะ
แต่ก็คือแบบเรียนรู้จากมันยังไงบ้าง
ก็ไปยืนดูวงอื่นฮะว่าแบบต้องพูดไงวะพูดไปแล้วคนไม่ตอบทำไงวะผมอาจจะรู้สึกไม่เซลเลยถ้าเกิดพูดไปแล้วทุกอย่างมันเงียบอะก็เลยไม่พูด
เออแสดงว่าทุกครั้งที่พูดคือคาดหวังให้แบบเกิด
ใช่นะมันคาดหวังคำตอบ
แล้วเรื่องเราอะถ้ามันเจอเงียบทำไงอะ
ผมเห็นหลายๆวงว่าชอบทำงี้ขอเสียงคนโสดหน่อยทุกอย่างเงียบใช่ไหมต้องย้ำอีกขอเสียงคนโสดหน่อย
อ๋อ แล้วก็จะมีเสียงขึ้นมาเอง
ใช่ครับคือเราก็ไม่บอกว่าเราไม่ใช่
แล้ว
frontman ที่ดีเลยอะบางวันก็แบบ emotional มันเข้ามาสู่ตัวเองเยอะ
เออ
บางวันรู้สึกว่าทำได้ไม่ดีเท่าอีกวันหนึ่งด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพยายามให้มันทุกอย่างมันเสถียรเท่าเดิมอยู่